สวัสดีครับผมอู๋ฟ้าแลบครับก็วันนี้มาปลูกผมนะครับที่มาสเตอร์ไพรส์นะครับ
Masterpiece
มาสเตอร์พีซอ๋อผมไปเรียกมาสเตอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคครับ
<laughs>
ครับ
สวัสดีครับผมอู๋ฟ้าแลบนะครับวันนี้ก็มาปลูกผมที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ คือมันส่งส่งผลต่อความมั่นใจครับเพราะว่าเหมือนเวลาไปไหนบางทีแบบว่าเราอยากเสยผมเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยอยากแบบไม่ต้องใส่หมวกอะไรเงี้ย ก็แบบว่าก็ต้องใส่หมวกตลอดบางทีแบบเวลาเจอลมพัดแรงๆอย่างเงี้ยก็ต้องก้มหัวแล้ว เพราะว่าพอเปิดไปเนี่ยเลยไปครึ่งหน้าผากแล้วพี่ อ่าเพราะว่าผมดูรีวิวอะครับแล้วก็พอดีว่ามีเพื่อนเนี่ยที่เขามามาทำที่โรงพยาบาลนี้เหมือนกันครับแล้วมันเห็นผลจริง ผมก็เลยไปปรึกษาเขาเขาบอกเขาก็แนะนำว่าที่เนี่ยเขาดีครับผมก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ดีกว่าครับ อย่างแรกก็แนะนำว่าให้ให้เลือกโรงพยาบาลที่มันได้มาตรฐานก่อนนะครับแล้วก็ดูรีวิวเยอะๆครับส่วนตัวผมก็ก็เนี่ยครับตัดสินใจมาที่ Masterpiece เนี่ยนะครับ มุกอะพี่
ครับ
อ่าใช้เมียง
แล้วส่งกับใครครับ
ส่งมาพี่ <laughs> เช็ค
โอเคครับ